เพื่อนๆทุกคนที่มาเรียนก็อบอุ่นค่ะ ตั้งแต่ที่แบบเพิ่งเจอกันครั้งแรก
ทุกคน friendly มาก ก็เห็นชัดได้เลยว่าทุกคนต้องการที่จะรู้จักคนอื่น แล้วเราก็รู้สึกว่าเราสามารถเข้าถึงทุกคนได้ง่าย มันก็มีความรู้อะไรต่างๆสอดแทรกมาจากพวกพี่ๆเขาครับ
ก็เป็นคลาสที่ทำให้รู้สึกว่าเราได้เพื่อนใหม่ประทับใจ เพราะว่าเพื่อนๆทุกคนก็ให้ความเป็นกันเอง กิจกรรมที่ทีมงานจัดอะค่ะก็ทำให้พวกเราอะสนิทกันมากขึ้น
ก็ตั้งแต่เข้าร่วม เอฟ เต้ สิบเนี่ย สิ่งที่เกลได้รับคือ connection ที่แน่นแฟ้นจาก เอฟ เต้ เลย เราตัดสินใจเข้ามาที่เนี่ยเพื่อที่เราอะอยากจะเข้ามาได้รับ energy กับ passion ที่ที่มีคล้ายๆกัน
สิ่งที่ผมได้แล้วชอบที่สุดก็คือการพูดคุยว่าธุรกิจของคุณเป็นยังไง แล้วก็มีปัญหาอะไรเฮ้ยแก้ยังไง แล้วก็จะขยายอะไรต่อไป มันเกิดแรงผลักดัน มันคุยแล้วเหมือนอยู่ในวงที่คุยแล้วมีแต่ข้อดีข้อดีข้อดี ข้อเสียเราระวังไว้ให้
ที่สำคัญคือเพื่อนที่เป็นนักเรียนด้วยกัน ช่วยกันคิดช่วยกันทำแต่ละท่านก็เป็นเจ้าของธุรกิจ ที่ประสบความสำเร็จกันทั้งนั้นเลยเพียงแต่ว่าจะขยายให้โตได้ยังไง
ก็ตั้งแต่ได้เริ่มลองเรียน เอฟ เต้ นะครับ ได้เจอเพื่อนใหม่ๆ ในแต่ละวงการธุรกิจ ซึ่งบางทีเราได้คนที่เชี่ยวชาญในแต่ละด้านมาเสริมให้กับองค์กรเราได้พัฒนาขึ้นนะครับทำให้มีอะไรใหม่ๆขึ้นมาเป็นการพัฒนาต่อยอดของธุรกิจเลยครับ